เอาละค่ะน้องๆ และเราก็มาถึงเรื่องสุดท้ายในหนังสืออีกหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือจะเป็น reading ซึ่งจะอยู่ในเอกสารการเรียนของน้องก็คือหนังสืออีกหนึ่งนะคะ หน้า 49 โอเคไหม ซึ่งเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ A Better Life นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศจีนหรือว่าเน้นหลักๆ ไปที่คนจีนเนาะ ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้นะคะพี่ไม่ได้เขียนสรุปให้แยกเนาะ แต่ว่าจะเล่าตามไฮไลท์ ดังนั้นเนี่ยน้องสามารถที่จะขีดไฮไลท์ได้ตามนี้เลยนะคะอ่ะเรื่องเขาก็จะเล่าเป็นช็อตๆ โดยที่มีคำถามขึ้นต้น โอเคไหม ทีนี้มาดูคำถามแรกนะคะเขาถามว่า how does a factory town begin อ่ะ ข้อนี้ถ้าให้แปลจากบริบทเลยนะคะ จะแปลว่า ย่านอุตสาหกรรมนะคะ เกิดขึ้นได้ยังไง โอเคไหมอ่ะ ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมถึงแปลว่าย่านอุตสาหกรรมอะพี่ น้องมาดูตรงนี้นะคะ อ่ะ factory town อ่ะ factory แปลว่าโรงงาน ใช่ไหม town แปลว่าเมือง ถ้าเกิดว่าแปลง่ายๆ ก็คือเมืองที่มีโรงงานเยอะๆ ถูกไหมคล้ายๆกับไชน่าทาวน์เงี้ย ย่านที่มีคนจีนเยอะๆ แสดงว่าถ้าแปลจากบริบทก็จะแปลว่าไอ้ย่านที่มันมีโรงงานหรือว่าย่านอุตสาหกรรมเนี่ย มันเริ่มเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ โอเคไหม อันดับแรกเลยให้น้องดูที่ไฮไลท์สีเหลืองๆ เนาะเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่เขาเนี่ยนะคะ เกือบจะทุกคนนะคะ เขาเป็นคนงานก่อสร้างคำว่า construction worker แปลว่าคนงานก่อสร้าง โอเคไหมทีนี้เนี่ยเกือบจะทุกคนที่ไหนอะตอนนี้บอกเลยว่าเรายังไม่รู้ว่าที่ไหน แต่พี่บอกตอนแรกใช่ไหมว่าเกี่ยวกับคนจีน แสดงว่าไอ้ everybody ตัวนี้ก็ต้องเกี่ยวกับ Chinese people right เออ ใช่ไหมเนาะดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มจากการที่เขาเนี่ยไปเป็นคนงานกันซะเกือบทุกคนเลยนะคะ โดยการที่เป็นเด็กบ้านนอกนะคะ หรือว่าอยู่ในหมู่บ้านแล้วเข้าไปทำงานในเมือง หรือเกิดจากการที่ถูกชักชวนจากผู้ประกอบการให้เข้าไปทำงานกับเขานั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าผู้ประกอบการเหล่านี้นะคะ เขาเป็นใคร เขานะคะก็คือเป็นนักธุรกิจที่เขาจะขายเกี่ยวกับพวกเนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ นี่ไง โอเคนะ อ่ะ แล้วเขานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเปิดเป็นร้านแบบร้านค้าจริงๆเลย เพราะตอนแรกขายแบบ street store แปลว่าแผงที่มันยกไปยกมาได้ เอาง่ายๆให้น้องนึกถึงถนนคนเดินหรือตลาดนัดบ้านเรา เขาก็จะขายแบบนั้น โอเคไหม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สร้างเป็นร้านค้า โอเคไหมคะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย เขาก็เลยบอกว่าพอเขาสร้างเป็นร้านค้านะคะ ก็มีนักธุรกิจเนี่ยเขาเลิกขายแบบแผงลอยยกไปยกมาละ แล้วก็เริ่มที่จะมาขายนะคะ เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในงานก่อสร้างวัสดุก่อสร้างต่างๆ โอเคไหมอ่ะทีนี้นะคะมาดูคำถามต่อไปนะคะคำถามต่อไปเขาถาม what come next แล้วก็ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นล่ะ ถูกไหมทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเนาะเมื่อเมืองนะคะมันเติบโตหรือมันมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น แล้วก็ทำให้มีพวกบริษัทที่เกี่ยวกับโทรศัพท์เข้ามาในเมือง อ่ะทีนี้เนี่ยบริษัทเหล่านี้นะคะเขาก็จะขายบัตรโทรศัพท์ เมื่อก่อนเขาจะใช้เป็นบัตรโทรศัพท์เนาะแบบอาจจะแบบเติมเงินเข้าไปหรือว่าซื้อ 300 บาทนะอะไรอย่างเงี้ยโทรได้กี่นาทีก็ว่าไปนะคะ ให้กับคนงานที่อยู่บ้านนอกแล้วเข้ามาทำงานในเมืองพวกนี้โอเคไหมเพื่อที่ว่าเขาเนี่ยจะได้โทรกลับไปที่บ้านเขานะคะอ่ะทีนี้นะคะ ก็เกิดการที่เขานะคะสร้างโรงงานขึ้นมาเพิ่มนะคะ แล้วก็มีการผลิตอะไรต่างๆ นานาเพิ่มขึ้น ทีนี้เนี่ยตอนแรกมีแต่คนงานผู้ชายใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าพอมันเริ่มมีโรงงานหรือพวกเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล่านี้มากขึ้น เขาก็เริ่มจ้างผู้หญิงมาทำงานบ้าง โอเคไหมอ่ะ นี่ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าพอมีผู้หญิงเนี่ยเริ่มเข้ามาทำงาน เขาก็เริ่มมีอะไรเอ่ย นี่ พวกร้านนะคะที่เกี่ยวกับเสื้อผ้า เกี่ยวกับเครื่องประดับ พวกรองเท้าอะไรต่างๆ เริ่มเข้ามา เพราะว่าคนทำงานผู้หญิงเข้ามาทำงานในเมืองเยอะขึ้น โอเคไหมอ่ะทีนี้แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็มีร้านอื่นๆเข้ามาอีก รวมถึงบริการต่างๆ อย่างเช่นนะคะ พวกการคมนาคมเนาะ รถบัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้เข้ามาเพราะว่าคนเพิ่มขึ้นนั่นเอง โอเคไหมอ่ะ ต่อไปเป็นคำถามถัดมาแล้วเขาก็ถามว่า what does it feel like to be there แล้วไปอยู่ที่นั่นน่ะเป็นยังไงบ้าง โอเคไหมเออเขาก็บอกว่านะคะ ผู้คนนะคะ ก็จะเข้ามาอยู่ในเมืองนี้ด้วยความแบบรู้สึกที่มันว้าวขึ้น โอเคขึ้นดีขึ้น ใครๆก็อยากมา อะไรแบบนี้เพราะว่าอะไรอนุมานได้ว่าพอเข้าไปอยู่ในเมืองชีวิตก็เป็นไง ก็ดีขึ้น เพราะว่ามันมีบริการมันมีสินค้าอะไรต่างๆ ที่มันเยอะกว่าตอนที่เราอยู่ในหมู่บ้านหรืออยู่บ้านนอกนั่นเอง โอเคไหมอ่ะ แล้วก็นะคะ มีพวกผู้ประกอบการนะคะเยอะขึ้นรวมถึงคนงานที่อายุแบบน้อยๆ เข้าไปทำงานเพิ่มขึ้นด้วย โอเคไหมอ่ะ ทีนี้ต่อมาแล้วเขาก็บอกว่า พอมีคนที่มาจากบ้านนอกเข้ามาทำงานในเมืองเยอะๆแล้วเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ในเมืองนะคะ มี a huge number โอเคไหมก็คือมีคนเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าทุกทุกปีนะคะ มีคนนะคะที่ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองเนี่ยกว่า 1 ไม่ใช่ 1 กว่า 10 ล้านคนเลยทีเดียวต่อปีนะทุกคนเยอะไหมเออ เยอะถูกไหมคะ แค่นี้เพราะอะไร เพราะอะไรที่มันเจริญเจริญคนก็อยากจะเข้าไปอยู่ แค่นั้นเอง ถูกไหม ทีนี้เนี่ยมาที่คำถามสุดท้าย แล้วเขาก็ถามว่า what kind of life do people want แล้วถามว่าผู้คนเนี่ยอยากจะมีชีวิตอยู่แบบไหน โอเคไหมคือชีวิตที่เราต้องการอ่ะเป็นแบบไหนนั่นเอง เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเทศจีนนะคะ เขาก็ทำไมเอ่ย มีมาตรฐานหรือว่ามีคุณภาพชีวิตที่มันเพิ่มขึ้น แสดงว่าชีวิตเขาเป็นไง เออ ชีวิตเขาก็ดีขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา โอเคไหม เออ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าพวกโรงเรียนนะคะในประเทศจีนนะคะ ก็ประสบความสำเร็จมากๆเลย แล้วเปอร์เซ็นต์การอ่านออกเขียนได้ของเด็กเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่เกิน 90%ด้วย แสดงว่าเป็นไง ทุกอย่างพัฒนา เพราะอะไรคะ เพราะว่าเมืองหรือประเทศเขาพัฒนาถูกไหม ดังนั้นก็เลยทำให้มีการพัฒนาการศึกษาตามมาด้วยนะคะอ่ะทีนี้แล้วเขาก็บอกว่าแล้วในเมืองเนี่ยนะไอในพวกย่านอุตสาหกรรมพวกเนี้ยในเมืองใหญ่เนี่ยค่ะ ก็จะมีเนาะเขาเรียกว่าเป็นย่านโรงงานเนี่ยเยอะขึ้นโอเคไหมแล้วก็มีคนแบบว่าไปลงทุนเป็นผู้ประกอบการเยอะขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็นี่เลย สุดท้ายนะคะเขาก็บอกว่ายังไม่พอนะคะ ที่ในเมืองเนี่ยก็ยังมีพวกที่เรียนพิเศษทุกคนอ่ะเนี่ยที่เรียนพิเศษหรือว่าพวกกวดวิชาอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากเลยในเมืองนอกจากเป็นพวกโรงงานแล้วนะคะ ตรงนี้จะขีดให้อ่ะและสุดท้ายเขาก็เลยบอกทิ้งท้ายกับเรานะคะว่า ผู้คนนะคะเขาก็มีความฝันที่อยากจะมีชีวิตที่ดีเหมือนคนที่อยู่ฝั่งตะวันตกโอเคไหมดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยนะคะมีพวกโรงงานอะไรแบบนี้เยอะขึ้นเพื่อที่จะมาผลิต พวกวัสดุหรือว่าพวกสินค้าเพื่อส่งออกให้กับคนอื่นๆหรือว่าประเทศอื่นในโลกโอเคไหมทีนี้เนี่ยแล้วเขาก็ไม่พอว่านอกจากคนที่เขาเป็นคนงานมาผลิตสินค้าให้เนี่ยเขาก็ยังเป็นคนใช้ด้วยดังนั้นนอกจากเป็นคนที่ผลิตสินค้าให้เขาพวกคนงานเหล่านี้ก็เป็นคนใช้ด้วยดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงมีโรงงานต่างๆผุดขึ้นมาในประเทศจีนเยอะมากทำให้เขากลายเป็นย่านอุตสาหกรรมแล้วมีคนเยอะแบบนี้โอเคไหมคะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็เป็นการสรุปว่าเนี่ยการมีย่านอุตสาหกรรมโรงงานก็จะทำให้ทุกอย่างในประเทศดีขึ้นโอเคไหมทั้งชีวิตความเป็นอยู่ของคนแล้วก็รวมถึงประเทศเขาด้วยทุกอย่างมีการพัฒนาเหมือนกันหมดเลยนะคะตามนี้เลยนะ